ลิงก็ขอให้ผมถ่ายไว้
อ่ากลัวลิงกลัวลิงกัดปะ
โยนโยนโยนมันรับปั๊บปั๊บเลย เนี่ย ลองลองโยนโยนโยนมันรับปั๊บปั๊บเลย
เอาแล้วก็ทิ้ง
กัดขอมับ
เอาตายตายตาย
ตายทำ
ให้เราคิดได้
กำทีเดียว
มันกินป๊อปคอร์นอ่ะ
ถั่วเอา
เฮ้ย
อ่าแล้วลิงรับลิงรับดิอ่ะรับแหมอ่ะโยนโยนดิ
เฮ้ยเฮ้ยกัดชิบหายมือเลือดอีก
อ่ะโยนดิโยนโยนมาโยนมาดิ
เต็มมือเต็มมือ
โอ้โหปั๊บเลยว่าเฮ้ย
เฮ้ยมันแกะช้าจังครับไอ้
แกะให้มันนะ แสดงว่ามันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ไม่งั้น
โอ้มันหิวเลย
เฮ้ยเอา เอา เฮ้ย
เบียร์ยืนนี่ใครยกให้
ไม่เอากัด
ไม่กัดไม่กัดไม่กัดไปแล้วเนี่ย
กินไหมอ่ะ เอา
ต้องยืนให้เลยให้เลยมันกัดมันหยิบกิน
ขวามือผมมับถึงกัดไปเหี้ย
รอรอ ไปลอดถ้ำกันเถอะ
อ๋อครับแหมเนนเนนเนนชา อะไรครับเนนชา
ให้สดแล้วน้อยมั้ย
ไปเหรอมีไปสองคนเองนะ
เนนชาครับเนนชามาวันนี้
ทำอะไรมันนะ วิ่งเข้าใส่เลย